ก็มาต่อกันเลยนะครับกับการทำสรุปผลศึกใหญ่ศึก WrestleMania ครั้งที่ 36 คืนที่ 2 ก็มาเริ่มกันที่ Kick Off กันก่อนเลยนะครับ โดยจะมีด้วยกัน 1 แมตช์การปล้ำครับ เป็นแมตช์การปล้ำหญิง ลีฟมอร์แกนเจอกับนาตาเลีย ผลของแมตช์นี้นะครับเป็นลีฟมอร์แกนครับเอาชนะนาตาเลียไปด้วยการจับรวบกด แล้วก็มาเริ่มกันที่ main show นะครับ โชว์หลักของคืนที่ 2 กันเลย กับแมตช์การปล้ำนี้ครับ ชิงแชมป์ NXT Women หรือชิงแชมป์โลกหญิงฝั่ง NXT ครับ Charlotte Flair ผู้ท้าชิงเจอกับ Rhea Ripley เจ้าของแชมป์ ซึ่งผลของแมตช์นี้นะครับเป็น Charlotte Flair ครับจับใส่ figure eight ครับท่า submission ของเธอครับที่ ประดิษฐ์ประดอยมาจากท่า figure four leg lock ของคุณพ่ออย่างริกแฟร์ครับเล่นงานใส่เลอาริปลีย์ครับในตอนนั้นเนี่ยคือเลอาริปลีย์เนี่ยโดนเล่นงานที่ขาบ่อยมากนะครับแล้วก็เจอ figure eight ของชาร์ลอตเนี่ยสุดท้ายครับก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวต้องตบพื้นยอมแพ้ครับเป็นชาร์ลอตแฟร์ครับเอาชนะเรียริปลีย์แล้วก็กลายเป็นแชมป์ NXT Women Champion คนใหม่ครับ แมตช์ต่อไปครับกับแมตช์การปล้ำระหว่าง Aleister Black เจอกับ Bobby Lashley อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า story มันเป็นยังไงนะอยู่ดีๆก็ถูกจับยัดเข้ามาเจอกันนะฮะช่างมันเถอะมาครับผลของแมตช์นี้ครับ เป็น Bobby Lashley นะครับขณะที่กำลังจะจับแบกยกอเลสเตอร์เนี่ยจะใส่เป็นท่า Dominator ครับจะจับฟาดนั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนครับลาน่าครับภรรยาสุดสวยของบ๊อบบี้ครับขึ้นบอกว่าเอ้ยไม่เอาท่านี้ฉันไม่ชอบฉันต้องการ spear ฉันอยากจะให้ที่รักเนี่ยใช้ท่า spear บ๊อบบี้บอกเออโอเคตามใจเมียก็เลยไม่เอาก็ได้ครับปล่อยอเลสเตอร์แบ็กลงครับไม่ใส่และ Dominator เข้ามุมดีกว่าครับจะใส่ spear ครับและในจังหวะที่จะใส่ spear ครับพุ่งมาอย่างแรงครับผมไม่ได้กะอะไรเลยครับอาเลสเตอร์ครับเคาน์เตอร์สวนกลับครับเป็นจระเข้ฟาดหางครับ Black Mass อัดเต็มหน้าครับแล้วก็จับกดบ๊อบบี้แลชลีย์ชนะไปครับผู้ชนะคืออาเลสเตอร์แบล็ก แมตช์ต่อไปครับเป็นแมตช์การปล้ำของหัวใจใครๆก็อยากจะรักแมนดี้โอติสเจอกับดอฟซิกเลอร์ ซึ่งคู่นี้นี่ก็มีความบาดหมางกันมาตั้งแต่นู่นเลยครับเดือนกุมภาพันธ์ครับวันที่14กุมภาครับวันวาเลนไทน์ฮะก็เดี๋ยวขอเล่า story ก่อนคือซิกเลอร์เนี่ยมันไปจีบครับผมมันไป เขาเรียกว่าไปเตาะแมนดี้ครับจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้แมนดี้มาครอบครองนะฮะ ส่วนโอติสเนี่ยก็แห้วไปนะฮะซึ่งใน SmackDown ที่ผ่านมานี้ครับมีบุคคลปริศนาครับเหมือนจะเป็นแฮกเกอร์มือดีครับอันนี้ที่มันปรากฏออกมาเป็นหน้าจอที่เป็นสัญลักษณ์แปลกๆนะครับปรากฏออกมาแล้วก็มาเผยมาแฉความลับความจริงที่แมนดี้อาจจะยังไม่รู้นะครับนั่นก็คือเบื้องหลังเนี่ยไอการที่ เขาเนี่ยได้ไป ออกเดทกับซิกเลอร์แทนโอติสเนี่ยซึ่งก็เพราะว่า คนที่อยู่เบื้องหลังนี้ก็คือซอนยาเดวิลเพื่อนรักของเธอนั่นเองครับโดยซอนยาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบโอติสนะครับไม่อยากจะให้เพื่อนเนี่ยไปเกือกกลัวหรือไปคบหรือไปยุ่งกับโอติสนะเพราะว่าดูเหมือนว่าจะไม่เข้ากันเลยสำหรับซอนยานะครับก็เลยมีแผนการครับปั่นเอาโทรศัพท์ของแมนดี้ไปเล่นนะฮะก็เอาไปคุยกับโอติสนะครับก็ทำให้เกิดการเข้าใจผิดแล้วก็ไปการไปวางแผนกับซิกเลอร์ครับให้ซิกเลอร์เนี่ยไปจีบเพื่อนของเธอนะครับเพื่อที่ไอ้เจ้าโอติสเนี่ยมันจะได้เลิกยุ่งกับแมนดี้สุดสวยนั่นเองนะครับ story ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาพูดถึงผลของแมตช์นี้ครับในช่วงท้ายนะครับโอติสเนี่ยคือจับเล่นงานซิกเลอร์แล้วไงจับฟาดใส่เป็น The Compactor ครับอันนี้คือใส่คนเดียวนะปกติต้องใส่กับทักเกอร์นะครับอันนี้ใส่ฉบับคนเดียวและในขณะที่โอติสเนี่ยเข้ามุมกำลังจะใส่ Caterpillar ครับท่าไม้ตายสุดจ้าบประจำตัวฮะ ปรากฏว่าเป็นซอนยาเดวิลครับโผล่ขึ้นมาปั่นครับมาป่วนไม่ให้ทางด้านของโอติสเนี่ยใส่ท่าครับโอติสก็เลยเดินไปหาตรงซอนยาครับจังหวะนั้นครับซิกเลอร์ได้จังหวะเลยเตะไข่โอติสครับผมแหมแสบไปถึงซูเลยครับโอติสของเราและหลังจากนั้นครับซิกเลอร์ก็พยายามจะมากดนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนครับ แมนดี้โรสปรากฏตัวออกมาอีกคนหนึ่งครับแหมออกมาครับผมไม่ได้มาหาซิกเลอร์นะฮะ ไม่ได้มาหาใครทั้งนั้นครับมาหาซอนย่าครับผมมาหาเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเธอครับด้วยการตบเข้าให้ครับไปที่ใบหน้าหนึ่งทีครับแล้วก็จากนั้นก็เกิดการตีกันนะฮะชนีตีกันครับระหว่างซอนย่ากับแมนดี้ และหลังจากนั้นนะครับแมนดี้หลังจากที่เล่นงานซอนย่าเสร็จแล้วครับก็พุ่งขึ้นไปบนเวทีครับไปหาทางด้านของซิกเลอร์ครับไปแล้วก็ไปกัดไข่เย้ยไม่ใช่ไปล้วงไข่ซิกเลอร์ครับผมทำให้ซิกเลอร์เนี่ยจุกเลยทีเดียวและจากนั้นครับก็โดนโอติสเล่นงานด้วย Caterpillar ไปในที่สุดครับแล้วก็จับกดนับ3ครับ แล้วก็เป็นโอติสครับเอาชนะซิกเลอร์ในท้ายแมตช์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะสมหวังในความรักแล้วนะครับเพราะว่าแมนดี้เนี่ยก็มาชูมือให้กับโอติสด้วยและทั้งสองครับก็ได้ กอดฟัดรัดเหวี่ยงกันนะโดยโอติสเนี่ยก็จับแบกจับอุ้ม ทางด้านของแมนดี้ครับและทั้งสองก็ได้สวีทหวานจูจุบจุบุจุบุกันแล้วก็พากลับไปหลังฉากครับผม แมตช์ต่อไปเป็นการเจอกันระหว่างเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเอจเจอกับแรนดี้ออตันในกติกา Last Man Standing ซึ่งแมตช์นี้นะครับจะไม่มีการจับกด Submission หรือ DQ นะครับเป็นแบบ No DQ นั่นเองไม่มีกฎกติกาครับโดยกติกาที่จะสามารถตัดสินว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับก็ตามถ้าใครได้ดูมวยจะเป็นมวยไทยหรือมวยสากลเนี่ยตัดสินด้วยน็อกเอาท์นะฮะโดยการคู่ต่อสู้เนี่ยจะไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้จนกรรมการนับ10ถ้าคุณยังนอนอยู่หรือคุณยังลุกไม่ขึ้นในเวลาที่กรรมการนับ10เนี่ยคุณก็จะถูกตัดสิทธิ์แพ้ไปนะครับส่วนคนที่ยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปโดยปริยายครับ ก็มาพูดถึงตัวแมตช์กันดีกว่าครับ ในช่วงที่เอซเปิดตัวเสร็จสรรพอะไรก็ว่าไปนะครับเอซเนี่ยก็กำลังรอที่ออตันเปิดตัวครับ แต่ ออตันไม่ออกมาครับ มีแค่เสียงเพลงเปิดตัวเท่านั้น ซึ่งออตันเนี่ยยังไม่ออกมาเลย ไม่ออกมาตรงหน้าทางเปิดตัวครับ เอซก็สงสัยดิงง อะไรวะ มันจะมาไม้ไหนสุดท้ายครับ ออกมาครับออตันแต่ไม่ได้มาซึ่งซึ่งหน้าครับ มาด้านหลังฮะเล่นงาน RKO Out of Nowhere ไปฮะแม่เป็นการเปิดก่อนได้เปรียบครับผมรอบกัดชั้นดีครับออตัน และหลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็ได้เปิด เขาเรียกว่าตีกันอย่างย่อยยับนะฮะไม่ว่าจะเป็นตีกันบนเวที ล่างเวทีโรงยิม ห้องล็อกเกอร์ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยบนรถบรรทุกนะฮะ แล้วก็ ผลก็คือออตันครับจับเอสนะครับนอนแล้วก็เตรียมตัวจะใส่ Con-Chair-To ครับหรือการประหารหัวสุนัขนั่นเอง โดยการเอาเก้าอี้เนี่ยมาสอดไว้ข้างล่างครับ แล้วก็เอาหัวของเอสเนี่ยหน้าไว้กับเก้าอี้ที่ วางไว้ แล้วก็จะเอาอีกเก้าอี้อันนึงนะครับ เอามาแล้วก็ตีหัวไปเหมือนกับแซนด์วิชนั่นเองนะครับผม แต่ครับเอสไม่ยอมครับเอสขึ้นมาล็อกคอออตันครับผมแหมใครจะไปยอมให้โดนตีหัววะไอ้บ้า หลังจากนั้นครับออตันหลังจากที่โดนล็อกคอโดยเอสเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะ เรี่ยวแรงมันหายนะครับ แบบอะไรวะเนี่ย เริ่มแบบมึนคล้ายจะเป็นลม จากนั้นออตันก็ฟุบลงไปนอนแทนเอสนะครับ ในระยะนั้นครับเอสก็ได้จังหวะครับ หยิบขึ้นมาครับเก้าอี้ครับทำการตีไปที่หัวครับ Con-Chair-To แล้วก็กรรมการก็นับถึง 10 เป็นเอสครับผมเอาชนะแรนดี้ออตันไปด้วย นับถึง 10 นะฮะ และหลังจากจบแมตช์นะครับก็มีการปรากฏตัวของโมโจลอรี่ครับที่เป็นแชมป์ 24/7 หรือ 24/7 แชมเปี้ยนที่เพิ่งได้มาในคืนที่ 1 นะฮะกำลังวิ่งหนีเหล่านักมวยปล้ำที่กำลังตามล่าปล้ำแชมป์กับเขาครับทันใดนั้นครับในช่วงชุลมุนนะฮะไอ้เจ้าร็อบกองกอลสกี้เนี่ย host ของ WrestleMania ปีนี้เนี่ยก็อยากจะได้แชมป์กับเขาด้วยไงก็เลยขึ้นไปบนระเบียงครับสูงสุดแล้วก็กระโดดทิ้งตัวอัดใส่ทุกคนครับแล้วก็จับกดโมโจลอรี่กลายเป็นแชมป์ 24/7 คนใหม่นั่นเองครับ ต่อไปครับเป็นแมตช์การปล้ำ tag team ชิงแชมป์ Raw Tag Team Champion The Street Profit ประกอบไปด้วยมอนเทสฟอร์ดและแองเจโลดอว์กินส์เจอกันกับทางด้านของออสติน ทีโอรีจับคู่กับแองเจลกาซา ผลของแมตช์นี้นะครับก็คือในช่วงท้ายๆครับ ออสติน ทีโอรีเนี่ยก็จัดการแองเจโลด้วยท่า The Unproven Cutter ครับหรือที่เรารู้จักกันอย่างดีนั่นก็คือ TKO ครับแต่ในขณะที่กำลังจะจับกด เจ้า แองเจโลเนี่ยมอนเทสนะครับก็ได้กระโดด frog splash ครับผมในชื่อใหม่ชื่อว่า From the Heaven ครับก็คือมาจากสวรรค์นั่นเองแหม่ และจากนั้นครับ ก็จับกดชนะครับป้องกันแชมป์ Raw Tag Team ไปได้ครับแต่ยังไม่จบครับถึงแม้ว่าจะจบแมตช์ไปแล้วในช่วงท้ายครับ แองเจิลกาซ่ากับออสตินเทอรี่เนี่ยก็ออกมาเล่นงาน Street Profits ครับและก็ตามด้วยเซเลน่าเวก้าครับแม่นางฮะเป็นผู้จัดการของทั้งสองครับออกมาร่วมแจมด้วยไงมาเล่นงานใส่พวกมอนเทสแล้วก็แองเจโลดอกินครับทำให้เบียนก้าบีแลครับแฟนสาวของมอนเทสฟอร์ดเนี่ยออกมาเล่นงานเซเลน่าเวก้าด้วย spear แล้วก็ตามด้วย KOD ครับหลังจากนั้นก็แยกย้ายอีลุงตุงนางกันไปเลยนะครับจบแมตช์เรียบร้อยครับ ต่อไปครับเป็นแมตช์การปล้ำหญิงนะฮะ5เส้าครับผม Fatal Five Way Elimination Chamber ล้อเล่น Elimination Match ครับผมเป็นการเจอกัน5เส้า5คนของเหล่าผู้หญิงนะฮะก็คือ ถ้าใครโดนจับกดหรือ Submission เนี่ยก็จะถูกคัดออกหรือ Eliminate ไปนะฮะโดยจะมีแค่คนเดียวครับที่จะชนะในแมตช์นี้ซึ่งเป็นการชิงแชมป์ SmackDown Women Champion ครับประกอบไปด้วย Sasha Banks Lacey Evans Tamina Naomi แล้วก็เบลลี่เจ้าของแชมป์ครับ มาพูดถึงตัวแมตช์กันดีกว่าครับผลของแมตช์นี้ครับ ทามิน่าครับถูกเบลลี่นะฮะเล่นงานด้วยการกระโดดทิ้งศอกครับ Diving Elbow Drop ยังไม่พอครับตามด้วย Frog Splash ของ Sasha Banks ครับแล้วก็ยังไม่หมดครับมีต่อครับ ช่วยกันสมานฉันท์ครับผม Moonsault ครับจาก เลซี่อีแวนนะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วย Split Legged Moonsault ของเนโอมิครับก็คือทั้ง4คนทั้งซาชาเบลลี่เนโอมิแล้วก็เลซี่เนี่ยช่วยกันเล่นงานใส่ทามิน่าคนเดียวนะฮะแล้วก็จับกดเอาชนะ ทามิน่าไปนะครับแต่ยังไม่จบแมตช์นะครับก็คือทามิน่าเนี่ยแพ้แล้วถูกคัดออก eliminate ไป มาต่อครับในช่วงต่อมาครับเป็นซาชาครับใส่ Backstabber แล้วก็ตามด้วย Bank Statement ครับกับเนโอมิแล้วก็ทำให้เนโอมิเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับตบพื้นยอมแพ้ไปถูกคัดออกเหลือ3คนแล้วนะฮะก่อนหน้านี้เหลือ4ครับเหลือ4มีซาชาเบลลี่เนโอมิแล้วก็เลซี่แต่ตอนนี้ครับเหลือ ซาชาเบลลี่แล้วก็เลซี่ครับเนโอมิก็ถูกคัดออกไป ตามต่อมาครับเบลลี่ครับผลักเลซี่ออกไปครับทำให้ไปใส่ท่า Woman Rise ครับหรือหมัดขวาตรงของเลซี่อัดใส่ซาชาครับแล้วก็จับกดนับ3ซาชาแบงค์ถูกคัดออกไป หลังจากนี้ครับก็เหลือกันแค่2คนนะฮะก็คือเบลลี่กับเลซี่อีแวนนะครับผมมาในช่วงท้ายแมตช์ครับซาชาแบงค์ครับหลังจากที่แพ้ไปนะฮะก็ยังไม่ได้ไปไหนครับยังอยู่ช่วยเพื่อนนะครับขึ้นมาเล่นงานเลซี่ด้วยการใส่ท่า Backstabber ครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเบลลี่เห็นกระนั้นครับเลยรีบวิ่งมาใส่ท่า Headlock Driver ครับหรือท่า Rose Pants ของเธอครับแล้วก็จับกดเอาชนะเบลลี่เอ้ยไม่ใช่เลซี่ล้อเล่น เลซี่แวนครับผมแล้วก็เอาชนะป้องกันแชมป์ไปได้ครับเป็นเบลลี่นะยังคงเป็นแชมป์อยู่แล้วก็ในช่วงท้ายครับซาชาก็ขึ้นมาครับเอาเข็มขัดมาให้กับเพื่อนเธอแล้วก็ชูแชมป์ไปพร้อมๆกันนะฮะณตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าอาจจะมีการหักหลังในไม่ช้าก็เร็วๆนี้ครับสำหรับซาชาแบงค์นะครับผม และแมตช์ต่อไปครับกับแมตช์การปล้ำในกติกา Firefly Fun House Match ซึ่งถ้าใครยังนึกไม่ออกนะว่ามันเป็นแมตช์การปล้ำแบบไหนนะครับ ก็ให้ลองนึกถึงแมตช์นี้ครับ House of Horror ที่เป็น Randy Orton ครับเจอกับ Bray Wyatt นะฮะ หรือถ้ายังจำไม่ได้อีกก็ให้นึกถึงUltimate Deletion ครับที่เป็น Woken Matt Hardy ครับเจอกับ Bray Wyatt ก็ได้ หรือล่าสุดนี้ครับกับ Boneyard Match นะครับก็จะออกแนวนั้นเลยที่เป็น AJ Styles เจอกับ The Undertaker นะครับซึ่งมันจะออกแนวเหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับดูหนังเรื่องหนึ่งเลยนะฮะ คือจะเป็นการเจอกันระหว่างจอห์นซีนาครับกับ The Fiend Bray Wyatt มาพูดถึงตัวแมตช์กันดีกว่าครับ เปิดตัวจอห์นซีนานะครับออกมาตรงสนามครับและในขณะที่ซีน่ากำลังจะพูดนะครับว่ายินดีต้อนรับสู่ WrestleMania เนี่ยก็ ภาพก็ถูกตัดไปนะฮะเป็น flashback แล้วก็มาอยู่กันในรายการ Firefly Fun House นะครับเบรย์ไวแอตก็ออกมานะฮะออกมาต้อนรับแล้วก็ เข้าไปในประตูประตูหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับซีน่าก็โผล่เหมือนจะวาร์ปมาเหมือนโดนอัญเชิญมาณรายการ Firefly Fun House นะครับ และหลังจากที่ซีน่าโผล่หรือวาร์ปมาเนี่ยก็ได้เจอกับไอ้ Rabbit ไอ้กระต่ายนะครับผมก็จำไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับแต่มันเป็นกระต่ายไอ้เจ้านั่นก็บอกว่าเนี่ยให้เข้าไปประตูนั้นสิซีน่าก็เลยตามเข้าไปครับหลังจากที่ตามเข้าไปเนี่ยก็ถูกวาร์ปไปณเหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเหตุการณ์สมัยก่อนเลยนะครับที่เป็นจอห์นซีน่าเนี่ยขึ้นปล้ำเดบิวต์ครั้งแรกกับเคิร์ตแองเกิลใน SmackDown นะครับในช่วงกำลังจะเข้าสู่ Ruthless Aggression นะครับผม ยังไม่พอครับก็ย้อนไปใน WrestleMania ครั้งที่ 30 ที่พี่แกเนี่ยได้เจอกับเบรย์ไวแอตนะฮะ และตอนนั้นคือก็ชนะเบรย์ไวแอตไปนะครับแล้วก็ยังไม่พอครับย้อนไปอีกในช่วงยุคนู้นเลยครับสมัย WCW ครับเป็นช่วงที่ NWO เนี่ยกำลังโด่งดังนะฮะ และหลังจากนั้นครับซีน่าก็ตั้งสติครับแล้วก็เริ่มเล่นงานเบรย์ไวแอต แต่สิ่งที่เขากำลังเล่นงานอยู่นั้นครับมันไม่ใช่เบรย์ไวแอตครับกลับเป็นฮัสคัตเดอะพิกบอยครับหรือไอ้เจ้าหมูนั่นเองที่เป็นหมูกินช็อกโกแลตนั่นเองนะฮะคือจะเล่นเบรย์ไวแอตเนี่ยแต่ไปไปมาๆอ้าวเป็นไอ้เจ้าหมูซะงั้นน่ะ หลังจากนั้นครับ ซีน่าที่กำลังงงวยอยู่ว่ากำลังทำอะไรอยู่กำลังเจอกับอะไรอยู่ครับข้างหลังของเขาครับก็ปรากฏเป็นร่างของเดอะฟีนครับออกมาจากด้านหลังแล้วก็เล่นงานซีน่าด้วย Mandible Claw ครับแล้วก็ตามด้วยท่า Sister Abigail ครับ และยังไม่พอครับเดอะฟีนของเราครับก็จัดการ Mandible Claw พี่จอนเราอีกครั้งหนึ่งฮะและหลังจากนั้นไม่พอครับ ก็มีเบรย์ไวแอตอีกคนนึงครับในร่างของปกตินะฮะชุดแดงที่ออกมาเป็นพิธีกรในรายการ Firefly Fun House เนี่ยก็ออกมานะครับเหมือนจะเป็นกรรมการในการนับนะฮะแล้วก็ตบพื้นจับกดเอาชนะซีน่าไปครับผู้ชนะก็คือเดอะฟีนเบรย์ไวแอต ก็ แมตช์นี้ก็ออกจะแนวกาวๆหน่อยนะฮะออกแนวเขาเรียกว่าอะไรจะน่ากลัวก็ไม่น่ากลัวแต่ออกแนวไซไฟหน่อยออกแนวล้ำยุคจินตนาการนะครับโลกอนาคตแฟนตาซีอะไรก็ว่าไปนะครับผม และแล้วก็มาถึงกับโค้งสุดท้ายของศึก WrestleMania ครั้งที่ 36 ในคืนที่ 2 กันแล้วนะครับกับแมตช์คู่เอกครับผมชิงแชมป์ WWE Champion ดรู แมคอินไตผู้ท้าชิงเจอกันกับ The Beast Brock Lesnar เจ้าของแชมป์ ก็มาสรุปกันเลยดีกว่าครับง่ายๆได้ใจความครับ ผู้ชนะในแมตช์นี้นะครับนั่นก็คือแทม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  แท ดรู แมคอินไต ใช่แล้วครับดรู แมคอินไตครับเอาชนะบร็อกเลสเนอร์ไปด้วยการจับกดโดยใช้ท่า Claymore Kick ครับผมกลายเป็นแชมป์ WWE คนใหม่ทันที วู้ก็ยินดีด้วยกับดรู แมคอินไตนะครับ Congratulation ครับผมนะก็จบแล้วนะครับกับคู่เอกนี้นะฮะ แล้วก็ปิดรายการด้วยการฉลองชัยของดรู แมคอินไตครับผมในการได้แชมป์ WWE แล้วก็ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับแมตช์นี้นะครับนั่นก็คือบร็อกเลสเนอร์ครับใส่ F5 ไปเพียงแค่3ครั้งครับซึ่งต่างกับดรูครับใส่ Claymore ไป4ครั้งฮะนั่นก็เท่ากับว่าดรูเนี่ยสามารถทนท่าของบร็อกเลสเนอร์อย่าง F5 ไปได้ถึง3ดอกครับผมแต่บร็อกครับผมไม่สามารถทน Claymore ของดรูครับได้ถึง4ดอกครับก็เลยต้องแพ้แล้วก็เสียแชมป์ให้กับดรูไปนะครับผม โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสรุปผลศึกใหญ่อย่างศึก WrestleMania ครั้งที่36 ตั้งแต่คืนที่1และก็คืนที่2นะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับก็อาจจะพูดน้อยหรือมีความยาวที่อาจจะไม่เยอะไม่มากเหมือนกับในคลิปคืนที่1นะฮะก็ในคืนที่1คลิปนั้นเนี่ยคือยาวมากประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ30นาทีแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมว่าน่าจะไม่ถึง30นาทีหรอกอาจจะประมาณ10กว่านาทีหรืออาจจะใกล้ๆกับ20นาทีอาจจะไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอัดมาก็ไม่ได้ดูเวลาด้วยนะครับแต่ไม่ถึง30นาทีหรอกในคลิปนี้โอเคครับก็หากชอบคลิปนี้ครับเหมือนเดิมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญครับผมอยากจะได้รับการแจ้งเตือนจากช่องเราครับว่าคลิปจะมาเมื่อไหร่มาหรือยังกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนจากช่องเราด้วยนะครับมันจะดังงิ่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 งนะฮะก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับที่ติดตามผมมานะฮะก็ไว้เจอกันครับผมในการ spoil หรือการสรุปผลศึกใหญ่ครั้งต่อไปหรือไม่ก็อาจจะเป็นคลิปคอนเทนต์อื่นๆอย่างเช่นคลิปเนื้อหามวยปล้ำหรือคลิปเล่นเกมหรือคลิปอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ผมจะลงนะฮะนะช่วงนี้นี่บอกไว้เลยว่าอยู่ในช่วงที่ผมเนี่ยกำลังฝึกงานอยู่นะครับ ขอประกาศหน่อยแล้วกันในณตอนนี้คือฝึกงานผมเข้า 8 โมงนะฮะเลิกประมาณ 5 โมงเย็น กลับมาก็อาจจะมีเวลาทำคลิปไม่มากก็น้อยนะฮะยิ่งต้องไปทำในช่อง NNS Return ด้วยก็อาจจะมีเวลาในการทำช่อง NaiFutter หรือช่องนี้เนี่ยน้อยลงนะครับผมแต่ก็จะพยายามอัพคลิปนะฮะโดยสโลแกนของเรานะครับนั่นก็คือ 1 คลิปต่อสัปดาห์นะครับผมไม่ต้องห่วงว่าสัปดาห์ไหนจะไม่มีคลิปลงจะมีคลิปลงในทุกสัปดาห์นะครับผมก็ไว้เจอกันครับผมลาก่อนในโอกาสหน้า See you again next time goodbye บ๊ายบายสวัสดีครับ